เอาให้ก่อนเปิดคลิปนะ
สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงไฟและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube ทาง Facebook ด้วยครับสวัสดี FC จากต่างประเทศครับวันนี้เป็นวันที่
5
5 สิงหาคม 2565 ครับมาเข้าป่าเห็ดครับ
ไปครับพี่น้องครับลุยต่อคลิปที่ 2ครับ
ไปสู้ สู้เลย
สู้เยี่ยมครับ
เยี่ยมไป
นี่ไป
ลุยหมู่เรา
ทีมงานเก่านะครับเนาะ พักเศร้าเมื่อยคลิปแรกแล้วก็ต่อคลิป2เลยครับ ไปครับมันๆครับลุยต่อครับ แล้วครับดอกแตกแหกหมานของคลิปที่2ครับพี่น้อง
ข้าวไข่เขียวครับ
พี่น้องบ่ทันได้เบิ่งคลิปแรกฝากไปเบิ่งในเด้อครับพี่น้องอ้าวโทรศัพท์ข่อยคือมั่วแท้แม่นบ่ข่อยเหรอ เป็นมั่วๆ นี่มันพอดง
เห็ดดินครับ
เห็ดดินครับ
ดอกช่วยๆ
ครับ ออกเป็นดงเลยตัวอ้าย
ข้างหน้าจะมีอีก โอ้ขึ้นมาขึ้นมา นี่เห็ดข้าวไข่ปะ เห็ดดิน
เห็ดดินดอกตูม
เห็ดปอแดงครับ
น้องขอรอปอดงเห็ดกอแดงพี่น้องครับแดงจึ้งคืงอยู่ เก็บเลยเก็บเลยขอรอ
เห็นอยู่
เก็บเลยเก็บเลย ฝากเป็นกำลังใจติดตามช่องให้น้องนำในเด้อครับพี่น้องครับช่องน้องได้ 1,000 กว่าคนแล้วนะครับ 1,700 ครับพี่น้อง นี่ครับแมงมุมชนิดนี้นี่บ่ค่อยได้เห็นหลายพี่น้องครับบ้านต้นเอิ้นว่าแมงย่างซีนนะครับเนาะแมงย่างซีนนี่ ตะกี้มันเกิดเองมันเฮ็ดทางอยู่นำเสาไฟฟ้านะครับ หลายหลายเสมอนี้บ่ค่อยเห็นเห็นเฉพาะในป่าครับพี่น้อง พ่อเฮ็ดแล้วบ่อ้าย
ข้าวไข่เขียว
นะ
นี่บอก
โอ้
งาม
แต่ก่อนพ่อเขาไข่เขียวพี่น้องครับ โอ้ยดอกงามแท้เอาอ้าย เห็ดผึ้งตองเป็น
นี่
ใบไม้หนาซะเหลือเกิน <laughs> อยู่ในอุ้มพี่น้องครับเห็ดผึ้งตองดอกแรกของมือบ่อ้าย
ใช่ดอกแรก
นี่ยังล่ะโอ้ยเห็ดดิน
นี่
เป็นเรื่องอีกแล้วบ่อ้าย
ใช่
โอ้ยผลพี่น้องดอกบักใหญ่เลยขาวจนพูนอยู่ <laughs> แพงสิว่าขาวอ่อนซ้อน <laughs> แหล่อ่อนซ้อนขาวจนพูน
สี่ดอก
หลายดอกคืออ้าย
1 2
จักดอกอะ
4
สี่ดอกโอ้ยเอ้า ดอกนี้จังไดงามคักแท้
โอ้โห
ดอกตูม
ตูม โอ้ นั่นนั่นนั่น เห็นยัง
เห็นแล้ว
นู่นดูดอกนู่น ดอกนู่น โอ้
มีอีกนะ โอ้
ใส่โคนไป
เห็ดไข่โคน นี่แหละเห็ดไข่โคนไม่ใช่เห็ดโคนไข่ <laughs> เมื่อวานไหนก่อนมาเห็ดโคนไข่ก่อนนะ เห็ดโคนไข่ พี่ไอายมาเห็ดไข่เขียวมา พี่ที่ทางหลังพี่
เห็ดไข่เขียวครับ ปลวกครับปลวกขาดำ เห็ดปลวกอีกดอกหนึ่งครับ อีกดอก
อุ้ยตกใจเบิดอ้าย กิ้งกือก่อน ดาวดาวอยู่พี่น้องตกใจเบิด เห็ดหยังล่ะอ้าย
เห็ดดิน
เห็ดดินเห็ดขาวดินครับพี่น้อง
เห็ดหน้าแรกครับ กอแดงครับ
ขาเหี่ยวครับ ข้างในก็มี
ดอกตูม เห็ดดินครับ
เห็ดถ่านนะครับพี่น้องครับ ออกเป็นหมู่ๆเลย ใกล้สิฮอดดงเห็ดถ่านแล้วเด้อ้าย
เห็ดข้าวไฟเขียวครับ เห็ดข้าวไฟเขียวครับ
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ ลอกคราบแมงจักจั่นครับนี่ พี่น้องหลายๆท่านก็สิบ่เคยเห็นโตนะครับเนาะ เคยได้ยินแต่เสียงเพิ่นฮ้องกิ๊ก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 นั่นนะ อยู่เทิงต้นไม้นี่ อันนี้เพิ่นลอกคราบหนีไปแล้วครับนี่ ทิ้งคราบไว้ให้เบิ่งนะครับเนาะ
ปวกดำ
ฮะ
เห็ดขาเดียว
เห็ดปวกดำ
ขาเดียว
<laughs> เห็ดปวกขาเดียว เห็ดปวกอิหยัง อะ
ปวกดำ
เห็ดปวกดำ เอา ดำกับดำ เอา ไป ครับ อยู่ทางพี้เด้อแม่ ครับ เห็ดปวกหยังก็เอาให้แน่นอน
ปวกขาดำ
โอ้ย เห็ดปวกขาดำพี่น้อง เห็ดปวกดำ เห็ดปวกขาเดียวอยู่ก่อน
มันอยู่อันเดียว ไม่อันเดียว
มันอยู่อันเดียวเลย เห็ดปวกอันเดียว พี่อ้าย อยู่ต่อๆกันนี่ บ่ได้ดอกเดียวเด้อ
ดูนู่นมีแค่นี้
เออ เห็นแล้ว โน่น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  เห็ดปวกขาดำ เห็ดปวกดอกเดียว ก่อนละเอิ้นผิดเอิ้นถูก เห็ดปวกขาเดียว ได้ละ แวบๆ อ๋อ พุ่นพุ่นพุ่น ดอกกำลังขึ้นใหม่เนาะ
ดอกขึ้นใหม่สวยๆ เลย ดินครับ เห็ดเข้าไปครับ
ปูนพี่น้อง น้องเขารอกำลังจิ้มเห็ดปวกอยู่พุ่นนะ มันคักพี่น้อง ตาดีแฮง
เท่าใครครับ
นั่นพอแล้วพี่น้องครับเนี่ยมาตะไกลเห็นไปพอแล้ว
โอเค
เห็นแล้ว
เรียบร้อยเป็นดอกเดียว
โอ้โห
โอ้โหไอ้กอนนะ
ดอกเดียว
<laughs> เฮ้ย ไอ้กอนนี่ยางเลยเห็ดนี่
ที่
พี่น้อง
มาเดินทางนู่น
มาเบิ่งไกลๆนำกันนะครับ อ้ายเก็บ
ดินมันแน่น
ขาแน่นบ่
แน่นนะ ดินเหนียว ก็ดินทรายแป๊บเดียวดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มาแต่สิบ่พ้อนำเพิ่นไหมครับพี่น้องครับ พ้อนี่สิวนออกไปหารถเด้อครับนี่ พอได้ลุ้นไอ้ก่อนพอหัวใจกระชุ่มกระชวย <laughs> ไป พี่น้องไอ้ก่อนแล้วตื่นเต้นอยู่พุ่นปล่อยยังไง
ตื่นเต้น
<laughs>
แต่ไม่ใช่ดินนะเป็นดินเผา
ใส่เห็ดไข่ขาว
เออ
พุ่นเห็ดดินจ้าแม่นเห็ดดินพุ่นต้นหนาพุ่นแม่อ้าย เห็ดดินอยู่ต้นหนา พูดอันนั้นเห็ดอีหยังไกลๆพุ่น เห็นบ่ขาวๆลมป่องงองอยู่พุ่น
อ๋อเริ่มแล้ว มันข้าวทำไม
พุ่นดอกหนึ่งเห็ดดินใหญ่เนี่ยไปแต่ไกลๆพุ่นขาวอกโลกอยู่พุ่น เห็ดหลินจือแดงครับพี่น้องครับเห็นพี่น้อง FC ว่าเก็บไว้ถาแน่นะครับเนาะนี่
นี่
เก็บไปตากให้แน่นี่ไอ้เห็ดหลินจือแดงเป็นยาได้ไอ้เอาไว้ถ้าต้มเป็นชาไหมใส่กระติกน้ำร้อนต้มกิน
ตัดได้ไหม
แม่น ตัดออกอยู่บ่มันแข็ง
หืม อืม
เฮ้ยไม่ต้องหรอกเอาไว้สั่นเอาไปล้าง นาน <laughs> พอท้องตกใจหยาบเลยพี่น้อง มาเด้อ
ตักแรงมาจากทางไหน
มาแล้วมาพ้อตัวจริงเสียงจริงเหรอครับหลังจากที่ได้ยินแต่เสียงมันนั้น <laughs> ตัวใหญ่บ่อ้าย โอ้ยพี่น้อง
ไปเลยไปเลย หมอทาน
หมอแม่นหมอสิบอกว่าเห็ดปวกอยู่ไสสิ
เออหมอนั่นเลยพี่
บ่แม่นหมอนี่บ่ที่กำเฮ็ดเหรียญ
ยามแม่นรู้
<laughs> มันแดงแงะอยู่ โอ้ยพี่น้องลิงป่า ย่างมาย่างมาโดดขึ้นต้นไม้อุ้ยยุยบัดนึงพอท้องตกใจหยุบเลยอยู่ระยะประชิดเลยเด้พี่น้องว่าหั่น ระยะเผาขนเลย <laughs> ย่านอยู่บ่อยก่อน ได้พ้อตัวจริงเสียงจริงเพิ่นล่ะ โอ้พี่น้องนั่งตรงมงอยู่เพิ่น มีก่อนพ่อเพิ่นนะพี่น้องอุ้ย อุ้ยฟ้อนไหมอ้ายฟ้อนไหม
พอไม่เป็นหรอก
ฟ้อนไหม <laughs> ฟ้อนบ่เป็น
หนึ่ง สอง สาม สี่
โอ้ยดอกงามอยู่ครับพี่น้องครับนี่ มาโซนๆทั้งนี้กับพ่อแน่อยู่หน่อยเนาะ นี่อ้าย
อยู่เร็ว
เอาดอกนี้ก่อนพี่น้อง
กินจะแน่น
ไปเบิ่งนำกันพุ่น ย่างออกจากเห็ดปวกเขามาพ้อเห็ดไคพี่น้อง
ไข่เขียว
ได้ละมองเขา
หนึ่ง ไข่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 
พูนได้ว่าแม่นดอกหนึ่งอยู่เทิงโพนเห็นบ่ไม้ทับไว้อยู่ได้บ่
นี่
อันนี้อยู่โพนอยู่ไม้ทับไว้อยู่นั่น โอ้ยย่างกาย
เนี่ย
บ่อยู่ทางหลังแหม เออ
นั่นนี่
เออ ได้บ่
ไม่ได้แล้ว
บ่ได้แล้วโอ้ยตา เอาแล้ววัยรุ่นตีกัน
ตัวเบิ่มเทิ่มเลย
วัยรุ่นตีกันแล้วบัดนี้ดิ
ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้
ใส่พุ่นน่ะ
โอ้
โอ้ย เอาแล้วเด้อเขารอ วัยรุ่นยองกันอยู่ตั้งกกไม้พุ่น โอ้
สามตัวไปเลย
ย จักโตละอ้าย
โอ้นู่นนู่น
เอ้ยใส่
นู่นตัว
อยู่ตั้งหัว
เอา
ไอ้กวนจัง
ก็มีครับ
ใช่ละ เออ ไอ้เติ้งหัวข่อยดิตัวนี้ เออ ไปเด้อ ไปเด้อ ไปแล้วเด้อ ไป ไปก่อนพี่น้อง ว่าแต่อยู่ไกลๆ ว่าไกลแต่เดี๋ยวอยู่ตั้งหัวเจ้าของนี่
วัยรุ่น
วัยรุ่นตีกัน วัยรุ่นดู
ข้าวตัวใหญ่เนาะ
อู้ ไป ไป ย่างอ้าย เจ้าถิ่นเพิ่นฮ้าย ครับ ย่างมา มาพ้อฮอยเขาเจ้า อันนี้แม่พี่น้อง ฮอยเขาเจ้าเอาไปละ ฮอยเขาเจ้างัด ถมไว้ให้เขาเนี่ย เอาอ้าย
นี่
เอาเลย เขาเจ้าเอาแล้ว เขาเจ้าเอาบ่เบิดพี่น้อง เดี๋ยวเล็มอยู่ ห้าดอกนะครับเนาะ สี่ดอก
สี่ดอก มันแน่น เห็ดปลวกแดงสวยๆ ครับ
นายมาเก็บผักติ้วให้แน่นี่ ผักติ้วป่า นี่ อาจจะไปแกงใส่เห็ด
เนี่ย
แม่น เนี่ย
น้ำ
น้ำของหลัง นั่นแหละ เบิ่งดีๆ เด้อล่ะ เอาต้นผักติ้วเด้อ ใส่กระเป๋าไว้อ้าย ปิวคือเมื่อวาน เมื่อวานเก็บไปอย่างดี ฮอดเฮือนยังอยู่ยอดเดียว <laughs> ปิวถิ่มหนีเบิดครับ ไป วนออกไปหารถอะเด้อครับบัดนี้
ทางนี้กัน
แม่น ตรงไปเลย ใส่ฮอดแล้วล่ะ อีพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ เห็ดกอ เอาอ้ายๆ
เป็นตุ่มๆ
เป็นตุ่ม
ก็อยู่ไปเลย
เป็นตับ
เป็นตับเต่า
เออ เป็นตับเต่า เป็นตับๆ ไม่ใช่เป็นตุ่มๆ ไม่ใช่ตับเต่า มาท่านเบิดเลยพี่น้อง มันออกเลยพู้น ฟังน้องเขารอ น้องเขารอเก็บฟังพู้นครับพู้น มีแต่งามๆ ตุ่มงามๆ มันแม่นนี่แม่อ้าย มันแม่นเห็ดกอ มันแม่นเห็ดหน้าเลยอะเนาะ สีเพิ่นเนาะ
ก็แน่ใจกันครับ
งามคักอ้าย ซ้ำนี่กำลังงาม
สวยเลย เห็ดดินครับ
ไปพี่น้องภารกิจเก่า <laughs> นำหาเสียมโอ้ยจักเป็นอีหยัง ลืมไปซื้อใดเนาะวันนี้
เขายังว่ามีเด็กอะไร
บ่อันหม่องเห็ดกอแดงนั่นแท้ๆเลยเขาล่ะ มันสิอยู่โพ้นนะเขาล่ะ บ่น่าจะไกลดอกเพราะว่าบ่ได้ซอกแซก บ่ได้แบบว่าย่างหลบไปหลบมานะเฮาย่างตรงๆนะ เห็นบ่ ว่าแม่นโพ้นนี่
ตัวนี้ครับ
บ่แม่นนะ บ่แม่นก็ลบลงไปอีก เสียมาถิ่มมือละดวงมือละดวงจังไดเอา บ่น้องอันน้องขอรอพ่อเห็ดปวกดอกเดียวก็เลยเอาให้ เพิ่นงัดดินงัดเห็ดบัดนี้เพิ่นก็มาเสียบไว้ทางหลังบัดนี้ต้นก็บ่ฮู้ ย่างมาเลยซะบัดนี้ โคนไหนน้ออ้ายเอ้ย หม้องเก็บผักติ้วนะอยู่ถนนพู้น
นั่นน่ะ
นี่หม้องเก็บผักติ้วพุ่นน่ะ
ไอเย็นเก็บผักติ๋ว
อ๋อ
เอาไปสับ
แม่นแท้ๆไปย่างตรงไปอีก เพราะว่าหม้องถนนล่ะครับบัดนี้แต่ว่าหม้องเก็บผักติ้วอยู่ไสบุ เฮ็ดหยังเขาล่ะ
ค่ะ
เห็ดถ่าน ไปฟ้าวนำหากันครับสิหลงกันกับเพิ่น พอแล้วพอแล้วโอ้ยนี่ อ้าย
อยู่
เห็นแล้ว
อยู่แวว
ไปบัดย่างกลับคืนไปบัดนี้ สิหลงกันกับแม่จะไม่ขาด
ทื่อ
ย่างลงไปจักหน่อยแล้วก็ค่อยเข้าซ้ายเขาละ เกือบแต่บ่เห็นดีนะเขาละปักไว้อยู่หม้องถนนมันเลยจำได้ ถ้าแม่นกระสั่นก็เรียบร้อยคือกัน ภารกิจสำคัญพระเอิญนี่ยังก็ไอ้ก่อนงานถนัดคือการนำหาเสียม <laughs> งานถนัดของอันช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟพี่น้องเอ้ยนำหาแต่เสียม
ข้าวไข่เขียวครับ
อุ้ยพี่น้องพี่ ย่างอันเป็นนำหาเสียมมาพอเห็ดพี่น้องครับเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกแดงกำลังเป็นหัวจรวดงามๆเลยครับ เอาเลยอ้ายจิ้มเลย
จิ้มเลยนะ
ขาหักบ่ จิ้มลงเลิกจักหน่อยก็ได้อ้าย
มันแน่น ดินมันแน่น
ยังไง สองดอกสุดท้ายครับ โอ้ย หมู่นี่งามเนาะ
คือดอกงามนะ ดอกแข็ง ขาแข็ง
เข้าไปครับ
ย่างไปหารถเด้อพี่น้องครับ กะ
ปลวกแดง
เก็บนำทางมานำครับ นี่ครับ ออกป่ามาแล้วนะครับเนาะ นี่หลังจากที่เข้าป่าแตกสะแตกไส้กันตานี่ เขามาร่วมแล้วครับ นี่สุดๆ อีหลีครับพี่น้องครับ มื้อนี้หมานแบบหมานสุดยอด นี่เบิ่งกะตาโลดพี่น้องครับ หมานครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามาย่างป่าเป็นหมู่กันนะครับเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับ ก็พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บ
หมานสุคนเลย
ออกมาเด้อครับพุ้นนะ ลาย ลาย ลายมาแล้ว ออกป่าแล้วครับพุ้น อยู่เทิงๆ พุ้น ไปครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ให้ต้นกับอ้ายกรแหน่เด้อครับพี่น้องครับ อ้าย เหนื่อยบ่
นิดหน่อย
นิดหน่อย ไป กลับแล้วครับ นี่ครับ มาฮอดเฮือนแล้วเด้อครับ บัดทีนี้ก็สิมาแกะของฝากนะครับเนาะ ของฝากจากแม่พิกุลเด้อครับพี่น้องครับ จากแม่พิกุล มีสินครับ จากประเทศฮอลแลนด์นะครับเนาะ ถ้าต้นบอกประเทศผิดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับ เอ้า แกะไอ้ก่อน ส่งตรงมาจากประเทศฮอลแลนด์เลยเด้อครับพี่น้อง พี่น้องเขารอแกะ
แกะสีก่อน
อิหยังน้อ ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
เป็นขนมแน่นอน
แม่บอกว่าเป็นช็อกโกแลต เอาใส่ไว้ในตู้เย็นก่อน มันสิแข็งเนาะ เอาใส่ไว้แล้วครับ ของมาฮอดตั้งแต่เมื่อวานก่อนนั่นแหละครับแม่ ใส่ตู้เย็นไว้ มาเบิ่ง นี่ ซอย
มี
โอ้ หนังสือพิมพ์ต่างประเทศ เคยเห็นบ่ไอ้กร
ที่ได้แบบแทน
ว้าว
ว้าว ขนม ของมักไอ้กรเลยแล้วบัดนี้ ของโปรดของชอบเราเลยบัดนี้ ขนมจากประเทศฮอลแลนด์ไอ้กร มีอันนี้กลมๆ อีหยังนี่ ช็อกโกแลตบ่
ช็อกโกแลตทั้งหมด
ช็อกโกแลต อันนี้ก็ขนม ขนม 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 ต้องแกะเบิ่งง่ายๆ อุ้ย อันนี้ช็อกโกแลตเป็นตาแซ่บแท้ ขอรอ
แซ่บ แซ่บทั้งหมด
อื้อหือ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อครับที่แม่พิกุลครับ ต้นกับอ้ายกรขอบคุณหลายๆครับ อ้ายกร ลุงนาคขนม นั่นกินขนมแล้ว ขอบคุณแม่พิกุลหลายๆครับขอให้แม่พิกุลมีสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วย ให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไปครับ ไปวันนี้ก็สิกินแล้วล่ะครับบัดทีนี้เสิร์ฟๆจักอันเบิ่งอ้าย เสิร์ฟๆจักอันดู
อันนี้ก่อนนะ ช็อกโกแลต
กินช็อกโกแลต อันนี้เขารอซิมเบิ่ง
ชิมเบิ่ง
ขนมต่างประเทศ
อ่า
แข็งกะเดีย ใส่ตู้เย็นไว้โดนบ่อ้าย
อืม นาน
เอา ใส่ของข้อย <laughs> แซ่บบ่ ซิมนำแหน่
จักหน่อย
จะนอนก็นะ มาเอาให้ลุงเหลี่ยมกินนะ
แม่เหลี่ยมกินขนม ขนมต่างประเทศ
มันขนม ไทยเด้
บ่แม่นขนมไทยเด้ขนมต่างประเทศ
ขนมไทยกับขนมไทยคือของเกิดยุ่งเย็น
ไปครับพี่น้องครับเอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับอีกรอบครับ นี่อิหยังน้อไอ้ก่อนแกะเบิ่งแหน่ คืออิหยังช็อกโกแลตบ่ ที่แรกนึกว่าแต่บักเชอร์รี่
อ๋อคือกิน
อิหยัง มือก็บ่ทันได้ล้างอยู่อันมาตั้งแต่เก็บเห็ดพี่น้อง มือดำปี๋ๆอยู่เอาซิมมันก่อน
อืม
อันยีสต์น่ะบ่มันยีสต์บ่ครับนี่ ชีสอิหยังแหมเขาล่ะชีสแหม ซิมเบิ่งเขาล่ะ ชีสนั่นล่ะชีส
ไม่บอก
มันแก่เนาะ
กินเบิ่งครั้งแรกในชีวิตบ่เคยกินดอก เป็นจั่งใดชีส
อืมไม่สิ
ความขึ้นนะ เชื่อเลย
แซ่บบ่อ้าย
หน่อยแล้วท่านตื่น
แซ่บ
ท่านตื่น โน่นโรงแรม มันต้อง นอนร้อนร้อน
พี่น้องเอ้ยบ่เคยกินเนาะครับเนาะ
เปียกมันเลย
กัดฮอดเปียกปะนี่มันมีอัน <laughs> มันมีแนวเปิดเขารอไอ้คือป้าเขารอกัดฮอดเปียก
เปิดกูบ่ฮู้กูเปิดที่หลัง
พุ่นน่ะลุงเหลี่ยมลุงเหลี่ยมเราบอกเป็นพุ่นโอ้ยแนวคนบ่เคยเห็นเนาะ
ไปแม่มัน